เต้นเฟล
สวย
ไม่เป็นไรผมมีของเล่นไปแล้วโอ้ยแย่แล้วผมโดดไปหามันผมรู้มันเกิดตรงไหนมันเกิดตรง
ไม่นะ ชั้นสอง
bookstore มันเกิดตรง bookstore
นี่เกิดชั้นสอง
อยู่บนชั้นสองมันน่ะ
มันมีเปลี่ยนไม้ด้วยนะแบบเนี้ย
ชั้นสองบ้านไม่ใช่หนีไฟอ่ะบ้านอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยใจเต้นว่ะ
ใจแดนแล้วเหรอ
ไม่เต้นละ มันน่าจะอยู่แถวแถวกล้วยอ่ะ
อืมอืมบ้านเนี้ย
เสกกระจกว่ะมันเสกมาเจอผมว่ะ
มาพูดถึงก็แม่น ที่ปั่นบ้านหนีไฟ
มันตีผมไม่ทัน มันกระทืบกล่องเพลงแล้ว แบะ แล้วผมวิ่งผิดทาง
นี่วางกล่อง speed สามกล่องเลยอ่ะ
เจ้าตีข้าไม่ได้หรอก โอ้เย่แล้ว บิงมาใช่ไหม
ยัง มาละ
อย่าบิง
เจอบริ่งแน่
มันบิงติดมันบิงติด
เฮ้ยบิ๊กติด
บิ่งติดว่ะ
ตึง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  โอ้ โอ้ยแย่แล้วฉันก็เลยต้องการกองหน้าชนให้
ไม่นะ
รันกองหนา
อุ้มแล้ว
โหนี่ขนาดมีกล่อง speed อ่ะ
ปากมันวาง
ยังปั่นได้เลยอ่ะ
มันปล่อยทันเพราะมันเห็นผมก่อนเดี๋ยวผมเล่นต่อให้
ทันมันวางทัน อุ้มอีกที
แม่งไม่ทัน
<laughs> ไม่เป็นไร
เดี๋ยวยื้อเฟสก่อน อ๋อ
เราปรับเครื่องด้วยอ่ะมีเครื่องใหม่
โดนพับไม
เดี๋ยวรอก่
้
อน
ได้
ดึงเลยก็ได้มั้ง
จะดีเหรอ
ถ้าเดี๋ยวมันเสร็จเดี๋ยวแฟมต่อให้ เฮ้ย อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรพี่บอยตรงนี้มีกล่องเพลงอยู่หลังบ้านหลังบ้าน
โอเค ใครก็ได้
อยู่ตรงเนี่ยตรงทางหนี
หลุมอยู่ตรงอุโมงค์นะ
อยู่เฉาก๊วยนะ
ไฟอ่ะ อยู่ทางหนีไฟอ่ะ
ตื้อดือดึมตึมตึมตึม เต้นเฟล
สวย
อยู่ทางหนีไฟ
เออโดนโดน
เฮ้ยผมว่าผมปรับไอ้นี่เยอะเกินเว้ยไอ้หมุนภาพจออะมันหมุนจนแบบไม่ชินอะ
พี่บอยผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล
บอลเหลือชนได้อีกทีเดี้ยว
ว
เหลือชนได้แค่ทีเดียว อ้าวแม่งเหลี่ยมซิก
เอา <laughs>
แม่งเหลี่ยมซิก
เอาอะเหลี่ยมซิก
เฮ้ย เอ้าไม่
อ๋อ
อยู่ๆมันก็ไม่ทับพืชไม่อะไรทั้งสิ้น
ตีอีกแค่เครื่องเดียวเองเดี๋ยวผมลุกมาแฟมให้ตอนสุดท้ายอ่ะ คนปั่นเสร็จก็มาดึงแล้วก็ไปเปิดเครื่องใหม่หนึ่งเครื่อง
เครื่องเก่าอยู่ไหนนะ
ใช่
โอ้โหโดนนั่งตรงนี้เลยวะ
มีเครื่องเก่าเปล่า
ผมเข้าใจประโยชน์ของกล่องเพลงไอ้กล่องเพลงละ
เฮ้ยมันไปไหนอะ
กองหน้ามีเครื่องเก่าเปล่าไม่มีหรอ
มัน
มีใครมีเครื่องเก่าบ้าง
เอ้า
ใครก็ได้มาซ้อนดึงที
อะเราเสร็จสองเครื่องแล้วอะ
ถ้าผมดึงตอนนี้มันจะเร็วไป
ไม่ดึงไปเลยพี่
ได้กำลัง
เดี๋ยวดึงเถอะ
บอยดึงไปเลย
วิ่ง
ร้อยไล่เรา
มันน่าจะหลงอยู่
อ่ะ
เขาไล่เรา
ปั่นเลยปั่นเลยหนึ่งคนปั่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 น
ผมว่ามันน่าจะหลง
แล้วเราปั่นก็ได้ไม่มีคนมีเครื่องเก่าเลยเหรอไม่มีใช่ไหม
มี
ไม่มีปั่นหนึ่งเครื่องร้อย
โอเค จริงเหรอเรา
หมุนกระจกว่ะ
มีรับบี้อะไรไหม
ปั่นใหม่ทั้งสองเครื่องนะ
เขาโดดไปแล้ว
เอ้ยนี่ไงเครื่องกองหน้านี่ไง
นี่ไงก็เห็นถามเครื่องกองหน้าอยู่ไหน
เฮ้ยแม่งพิงไงพี่บอยว่าจะอยู่ในไม้
เจอแล้ว
ไม้อันนี้แม่งความหวังอุ้มแล้วย่า
ไป
เอา
สู้เขาพี่ปั่น
โอ้ย
ไม่หมื่น
สาม speed เลย
เย้แล้วพี่บอย
สู้เขา
ย่
go
โดดโดดไปโดดนู่นแล้วโดดนู่นแล้ว
า โดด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 
go
let's go ให้มันจับ
มันจับผมแทนแล้วดิ
พี่เฟยไปช่วยแทน
เข้าสองหรือยังไงก็ได้ทำอะไรก็ได้
ได้รอเดี๋ยวรอเครื่องวอร์มรอเครื่อง
มัน combo กันแบบโคตรหัวเลยแบบโดดจาก
ได้ได้ได้ทันทันทัน
ที่สูงก็วิ่งไวต่อ มันเสกกระจกไปไหนวะ
มาเรา
หาพี่ เอ้ยโดดหาพี่ไอ้กี้
ได้ผมกำลังอ้อมไป
ไล่พี่ไล่พี่
99
กำลังอ้อมไป
ให้เขากลับไปรอก่อนไอ้กี้
99 แล้ว
พี่เฟรดเข้าได้ปะ
ไม่ต้องอยู่กับพี่อยู่กับพี่ไอ้เก้
ได้ผมอ้อมอยู่ผมอ้อมอยู่
99แล้ว
ล้มติดนะให้ล้มติดติดเลย
เอาเย่
หนีเว้ยแอร์มันมาแน่
มาแล้ว
อื ม
ว่าเดี๋ยวพี่นี่เองเพราะเมื่อกี้ทันเฟสปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เอามันเอาแอร์ว่ะเฮ้ย
ไม่
แวะ
ไม่
เป็นไรผมมี
ไปอ่าน
นะ
ของเล่นไปแล้วโอ้ยแย่แล้วผมโดนไปหามัน
ประโยคนำโชคสวัสดีนะพี่แอร์
ไม่ ฉันทำอะไรเนี่ย โอ้ยกำลังจะตายแล้วมันอยู่กลางแมป
พี่เปิดอยู่
โดนแล้วอยู่กลางแมป
ไม่มีใครช่วยได้ พี่ไม่เหลือบอลแล้ว
ประตูล่มประตูล่มมาประตูล่มเลยมาประตูล่มเลย
ไปสองประตู
ประตูล่ม
จะเสร็จ
ไปแล้วเอ
อ่ะสุดแล้ว
็น
มันเอาแอร์ต่อ
มาแล้วผมสุดจริง
เปิดสองประตูเปิดสองประตู
มันเอาสุดจริง
โอ้ มีกระจกมาดัก
โอ้โหไอกี้
ออกให้ได้ออกให้ได้
ออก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 
<laughs> ขายฝันตะเกินแดนเซอร์เนี่ย โอ้ไม่
แดนเซอร์ขายฝัน
เอ้ยมันมีช็อตสวยอยู่ช็อตนึง
มีช็อตสวย
ช็อตที่แบบ sprint ออกอ่ะ
อ๋อไอช็อตหมุนออกใช่ไหม
ผมก็ปรับความไวแค่60 เหรอแต่ปกติผมใช้ 50
ผม เห็นประโยชน์ของมันแล้วประโยชน์มันเอาไว้แบบฉีกแมรี่เนี่ยแหละ จูจูชีไม่ยอมออกอ๋อเรียบร้อย
จูจูชีไปเล่นอยู่
<laughs> จูจูชีวิ่งเล่น
ไปสีชี
ผมอยู่
Hunter น่าจะเหลือนะ
กลาง map
เกิดข้างเรือเล็กอ่ะเกิดกลางแบบเหมือนกัน
ผมจะรอซื้อให้ก่อนเลย
รอซื้อว่ะ
รอซื้อ
โอ๊ย
เป็นคนว่ะ
ไปเรือโอ้โห เจอฉันไอกี้ใช่ด้วย
มันคืออะไร
นาพี่นามาเล่นเร็ว เข้าไปเลยวนไม้ได้เรื่อยๆแย่แล้วมันเป็นกระเถีย
กระเทียวอ่ะ
เฮ้ยมันมาตามผมอะ
อ้าวพี่วนอยู่ในไม้เนี่ยทำไมไม่มาวะ
นักเต้นราชากาลเทียเหรอ
ผมกำลังเข้าไปพี่นาหนีไปผมจะมาเล่นตรงนี้แทน
ได้เดี๋ยวพี่วางให้อันหนึ่งนะอ่ะไป
เต้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยสไตล์พอเต้น เย้สุดยอดมากพี่เอ๋นาสองกล่องบันเทิงมาก
จะตายเพราะเต้นวะ เอาไปเลย
มันกระทืบกล่องเพลงแล้วอย่างนี้ hunter มันเลือกจุดกระทืบได้ด้วย
มีการบัฟแล้วเนิบไปทางเดียวไปด้วยกัน
โอ
บัฟแล้วเนิบ
้เจ็บเหลือเก้ิน
โอ
ไม่นะ
อีก 5 วิบิงมา
ทุกคนลวนลมไป
ไม่จริงนะ
2 1 0บิงมา
เจ๊ทุกคนโดนลมไว
ไม่ไหว
ผมมี สิ่งที่เรียกว่า landing balance มันน่าจะช่วยอะไรได้ บ้าง
ฮีโร่แลนดิ้ง
อยู่ไหนนี่
ฮีโร่แลนดิ้ง
ผมอยู่กลางท้องเรือละ
เครื่องผมค้างตรงกระท่อม
จะบิงยังวะ
มันจะบิงมันน่าจะบิงนานแล้วนะ
มันปิปเปอร์นี่หว่า มันเป็นปิปเปอร์
ปีเปิด
ฝากซ้ำกระท่อมไม่ทีครับ
เองค่ะ
เห็นละ
ซ้ำเป็นที่ซ้ำ
เฮ้ยทำไมมัน
ไปแล
มา
จะ
้ว
ใกล้
ชนตัดแบบรอๆแต่ไม่ทันรอ
ที่ซ้ำอีกหนึ่งนะ
ๆได้หนูยังปั่น
พับไม้ปฏิหาร
ท้ายเลยเลย
ชนให้อีกทีแอร์โคตรห่าง
สุดยอดมากพี่บอย ผม
เฮ้ย มึนมันเมา
มันเหมือนมันกระทืบกล่องไหมเดี๋ยวมันจะตาม
ห่างอยู่ มันอยู่แถวกล่องอ่ะ มันเดินฉีกกล่องไปแล้ว
ผมกำลังวนกลับไปที่กล่อง บอกเลยเล่นทั้งวันกล่องนะ
โอเคงั้นเล่นไปก่อนแล้วกัน ถ้าล้มก็เดี๋ยวจัดให้
ไอกิ
โอ้ยโดนลูกปั้น
เฮ้ยโอ้ว้าว
เอ้ย
พี่บอยมันต้องกระทืบว่ะ
ลมว่ะโอ้ no
มันต้องกระทืบกล่องให้หมดก่อนอะ
เข้าใจเก้าอี้ตรงนั้นมีปะ
ไม่มี มันกระทืบทุกกล่องเลย มันพยายามหามุมวะ ปักไปไหนวะปักไปเครื่องเหรอ
มันหามุมเพื่อ ทำไมวะ
มันยืนปักเข็มไปเครื่องเฉย
อะไรกันครับนี่
ปักปีเปอร์ อุ้ม
กระเตียปิ
จ้
แกน่ะได้
เปอร์
า
แพ้แล้วตั้งแต่ที่หยิบปีเปอร์มาต่อหน้าฉัน
เอาว่า
เย้ตรงนี้
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชนไม่ยาวพอ
อันปักปีเปอร์3 อันเลยเหรออันเดียว
ใช่
ไม่ได้ว่ะแถวนี้
อีกแล้ว ไม่เก้าอี้ไม่มี
ไม่นะ
เก้าอี้ตรงเรือท้องเรืออุ้ยไม่หลุด
โอ้ no ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยให้ ยัดเลยดีกว่าวะ
เล่นแดนเซอร์โดนตลอดเลยวะจ้า
เกียรตรงนี้มีที่กระโดด
ได้ เฮ้ยแม่งยังตีผมได้อีกอะ
ไม่เป็นไร
อะไรของเขาครับเนี่ย
ปั่นไฟไหมวัยรุ่น
พี่เฟรต้องปั่นแล้ว
ใครก็ได้ผมไม่ปั่นหนึ่งคน
ผมจะไปล้มตรง กล่องสโลว์แล้วกัน
ปั่นไฟที
ปั่นอยู่
ไม่ใช่พี่เพจไม่ปั่นอะ
ไอพี่
ปั่นสองสปีด
โอ้ skill เทม
ไม่จริงแน่
ไม่นะ
ไอพี่โยนของให้ ไอพี่อะไรมาเนี่ยได้เข็ม
จ้า ไปแล้ว
ยืนอุดมันดีกว่าวะพี่ยืนอุดมันไม่ได้วะ
เอ้ยผมเต้นไปโดนลูกปั้น
ปั่นไฟนี่เสร็จไปนานแล้วไปเลื่อน
อีกเครื่องเดียว
ทำเสร็จแล้ว
เอา
ไม่ใช่วันนี้พี่เฟส
พี่เฟยไม่ยอมปั่น
อีกเครื่องเดียว
ชิโน เครื่องชิโนอยู่ไหนอะ
ไม่มี
ไม่มีปั่นเลย
ฮะ
ก็คือพี่เฟยให้พี่อยู่นาปั่นสองเครื่อง
จริงดิ นี่กำลังมาเครื่องสามแล้ว
ผมกำลังจะตาย
พี่ปั่น
เพราะว่าเครื่องไม่ทัน
เครื่องท้านปั่นเค่รื่องก๊อตแล้ว
ไม
ทันตรงไหนเนี่ย
พี่วางไว้ให้นะพี่วางไว้ให้นะจุ๊บเอาเยี่ยว
โอ้พระเจ้า เราต้องปั่นเครื่องนี้แล้ว
พี่เฟยมีไทยปะเนี่ย
ไม่มีแต่ว่าสวดเสร็จแล้ว
เอ้า
อืมเรามีพี่มีพี่มีพี่มี อืมเราเข้าเราเข้าเราเข้าเรามีท้ายเรามีท้าย
ไม่ฟัง เชื่อปะ
พี่เฟยผมจะรอดเหรอวะเนี่ย
รอดดินี่อะไรกี่ที่ให้อันนี้ไว้
มาแล้
เออ
วไอ้ธงไอเทมไม่ได้เก็บ เฮ้ยมันพยายามตามผมอยู่
มันจะมาตีพี่แทนเฉย
หลุมอยู่ตรงหลังเรือเล็กนะ
มันเอาพี่แทนแล้ว
เออให้มันเอาไปเลย
ไอ้มันเปลี่ยนโคนเห็นไหม
นะ
ดูหน้าปั่นให้กองหนามาช่วยเอาของหนาล้ม
ล้มแล้ว
แย่ละ
ประเด็นก็คือ
ประเด็นก็คือ
ไอ้กีเข้าแล้วไอ้แอบเข้าไอ้กีแอบเข้าแอบเข้าได้
แป๊บหนึ่ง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 ผมจะเสร็จแล้ว
ปล่อยปั่นแล้วแอบเข้า
ก็เลย <laughs> กำลังคือคุยของอยู่
เฮ้ยอยู่ดีแม่งก็ไม่ตลกว่ะ
เอออยู่ดีก็ไม่ตลก
จะลุกแล้วจะลุกแล้วจะลุกแล้ว
พี่เฟสต้องเฟสสองแล้วมั้งเนี่ยเครื่องไม่มีคนติด
ไอ้กีมีคนแล้วไอ้กี
จะลุกแล้วจะลุกแล้วเดี๋ยวติดให้
มาแล้ว
เอาผีเอาผี
พี่เฟส
ปิด
เอ้ยทำเสียงที่เดี่ยวอ่ะ
ไม
พี่เดชไปไทยไปวิ่งไปติดเครื่องเลย
เครื่อง 98เครื่อง98โอ้ no
ได้ได้
โอ้ไม่นะมันกระทืบเครื่อง
ไอ้กีปั่นแบบเร็วแบบปั่นได้
ยัง
มุมแมปเหรอ
โอ้ย
เออ
เขากระทืบกล่องหมดเลย
ได้ได้ได้ ก็
แต่พี่รอช่วยพี่รอช่วย
เขาทืบทุกอย่างเลยว่ะ
ไอ้กีมีของเล่นไปไหน
มีแค่เข็มฉีดยา
นี่ อาชีพตัวเองก่อนดิ
เฮ้ยเครื่องมันยังดังอยู่
จริงเหรอ
อ้าวมันไม่ได้กระทืบเหรอ
โอ้คราวนี้มันงัดจริง มันพังจริง
เขาพังจริง
เฮ้ยมันเห็นน่ะ
แล้วคราวนี้ ปั่นไว้ปั่นไว้เดี๋ยวผมดึงเองมา
ผมปั่นอยู่ผมปั่นอยู่
อ๋อคิดมันคิด
ตาแห่งการไขฝันเอ้ยมันปักมาหาผม
ยังไงยังไง
ปักมาใส่มันร้ายว่ะ มันรู้ทุกอย่างอะ
รู้ทุกอย่างไอ้กีปั่นเลยเพราะอะไรตรงนี้อยู่
รู้ทุกอย่าง
รู้เก่ง
รู้ ปั่นแบบเผื่อๆไว้
ไอพี่เข้าเองนะรอจุดนะรอ
ตามเก้าอี้คนหนึ่งนี่ บีบเก้าอี้คนหนึ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย รอจุดอยู่
มันจะวางโซนแอร์
เครื่องเตรียมมาเหรอ
99เครื่อง99
โอเคเดี๋ยวผมจะรอดึง
เก้า ไอพี่เข้าด้วยเหมือนกันไอ้กี ไอ้กีระวังหนา อ้าว
ดึงแล้ว
ดึงกันง่ายๆว่ะ
ดึงดื้อ
ดึงดื้อโอ้ย
ติดไหม เอา
ทำไมอ่ะ
โดนสแปมลูกปั้นจนตาย
สแปมลูกปั้นตาย
โอ้โห
แต่ว่าถ้าติดเลยอ่ะติดเร็วกว่านี้ทันติดเร็วกว่า
ไม่ไหวนะเฮอร์คิวลิส
มันจุดเลยแต่ว่ามัน
นี้ทัน
ไม่ได้มีใครสั่งจูดเมื่อกี้
ไม่ 99 แท้ๆจริงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่เห็นว่ะ
เปิดเหมืองเปิดเหมือง
ไม่เห็นแต่มันรู้ถึงการมีอยู่ ต้องแคมป์จนตายว่ะวัยรุ่นมันไม่ได้นะมันยืนแช่ขนาดนี้ผมไม่เหลือบอลด้วย
เปิดเหมือง
ได้ดียังไม่เห็นว่ะ
เหมืองจะเสร็จ ไม่มีอะไรไปช่วยเลย
ดึงแล้ว
จัดเค
เอาว่าดึงดื้อๆว่ะพี่เฟรดหลุมจะลงหลังเรือเล็ก
ไปพวกเราออกกันเถอะวะไม่ไหวแล้ว
หลุมจะลงนั้นเลยพี่เฟรด
ไม่ไหวแล้ว
ไปไหมไปไหม
เราต้องออกเราต้องออกพี่เฟรดต้องลงหลุม
ไปเร็วไปเร็ว ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ลงรูปแล้ว
10 วิ 9 8
ต้องโดนอ่ะ
แปด
7
เจ็ด
6 5 4 3 2 1ลงหลุม
ได้ ออกไม่ได้ออก
ออกไม่ได้
ได้
ออกเอ้ยต้องบินว่ะ
ออกได้ออกได้
เป็นผมผมจะไม่บินมาทางเนี้ยเป็นผมผมจะบินแล้วก็หนี
พี่เฟรดบินผิดทาง
ไม่ได้ออกไม่
ทีเนี้ยมาทำเป็นโชว์หลบ
เอ้ย
โดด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 อ้
ออกได้ว่ะเอ้ยมันดักมันดัก
ดักดัก
ออกประตูเลยออกประตูเลยออกประตูเลย
มันลุกปั่นทีเดียวตายพี่เฟรด
ลูกปั่น ออกไม่ได้โอ้ยโอ้
เอ้ยอะไร <laughs>
โอ้ ย ห
เกือบออกไหม
ื
เกือบออกได้
ม
ออกไม่ได้
เกือบแล้วเชียวเสียดาย